อ่าสวัสดีครับผมช่างหนุ่มเกษมมอเตอร์ครับผม วันนี้ก็จะมาเสนอรถเวฟ ร้อยสิบไอ สตาร์ทมือจบจบสักคันครับผมเหลี่ยมๆเลยครับคันนี้ ใหม่ทางลำครับผม ขนาดจอดเงายังใหม่ครับ <laughs> อ่ามาเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้องไง เพื่อหาใช้งานครับผมไม่ผิดหวังครับผม รถรถจัดใหม่ทั้งคันครับผม รถเป็นปีเป็นตัวแรกเลยครับผมปีห้าสาม ครับเล่มเล่มชุดโอนขาดเกินต้องจดใหม่ว่าผิดครับเดี๋ยวบัตรบัตรประชาชนอะไรเขาก็อยู่นี่นะครับเอกสารอยู่ในครบครับผมโอนได้ จ้ะ สำเนาบัตรอะไรก็อยู่นี่แหละ ใหม่ใหม่ทั้งลำครับใหม่ทั้งลำก็มีพี่น้องสนใจ ไม่อยากเหนื่อยหาซื้อรถคันละหมื่นหรือหมื่นหน่อยๆอันนี้ทำให้จบเลยครับผม ดูดูรายละเอียดดูก่อนดูภายนอกก่อนอ่า พอได้อยู่เด้อครับพอดูอยู่ จ้ะเป็นตัวนี้เป็นแดงแดงเทาสตาร์ทมือตรงรุ่นจ้ะ สวยๆครับสวยๆ ก็ถ้าว่าตั้งแต่การเช็คการซ่อมการเปลี่ยนเปลี่ยนตั้งแต่ คือทำให้มันดีเด้อจ้ะรถรถมันเป็นรถ เดิมนี่แหละแต่ว่ามันก็ใช้งานมาเนาะ สิบกว่าปีมันก็เสื่อมสภาพไปแล้วครับอะไรไม่ดีก็ ทำให้ใหม่จ้ะ ไล่ตั้งแต่ข้อเวียงมาเลยจ้ะ ข้อ ท่อนบนก็ทำลูกแหวนวาล์วครับผม ครับทำโซ่ราวลิ้นทำทุกอย่างจากข้างในเครื่อง คาร์ดนี่ ชุดคาร์ด เบิกเลยเด้อครับผม ไม่หอนไม่ดังครับเงียบดีครับผม ตัวเครื่องก็พวกเลื่อนพวกอะไรก็อยู่อะไรเดิมอยู่ครบหมดครับผม ภายนอกก็เปลี่ยนให้หมดทุกอย่างครับ เท่าที่เปลี่ยนได้ ขอบไม้ปอกแฮนด์กระจกนู่นนี่จ้ะ สวิตช์กุญแจหน้าหลังเป็นชุดใหญ่จ้ะ ปั๊มเบรกไฟไฟจะเป็นไฟเดิมอยู่ด้วยจ้ะ ตะกร้าโค้งตะกร้า ปั๊มล่างปั๊มบนจ้ะ จานดิสเบิกครับผม ล้อแม็กหน้าหลังนี่เป็นใหม่เลยด้วยครับ ยาง นอกวีลับเบอร์หน้าหลังก็ใหม่จ้ะ กระปุกใหม่สายใหม่ ครับทำให้เอาให้ใหม่เมื่อจ้ะ ขาเบรกนู่นนี่จ้ะ ท่อเป็นท่อเดิมท่อแท้จ้ะ ท่อไอเสียเดิมแต่ว่าก็สภาพดีครับผม โชคอืมโชคหลังกับไม่ พักเท้าหน้าพักเท้าหลังจ้ะ แบตเตอรี่ห่อเบาะ อืมจ้ะพวกหางป๋าพวกอะไรก็ ทำอันไหนไม่ดีไม่สวยก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ อันไหนใหม่ได้ก็ใหม่หมดจ้ะ โนสเตอร์ บังโซ คืออันไหนมันขาดก็ซื้อใส่เติมให้มันเต็มมาจ้ะ ให้มันพร้อมใช้ ให้มันนิ่มๆ ภายในก็เก็บให้ ครับสีโครงสีอะไรก็พ่นใหม่เด้อครับ แต่ก็พ่นทั่วไปนี่แหละจ้ะไม่ได้ว่าพ่น ทู เค หรอกจ้ะ ทู เค สีรถยนต์เองก็เองก็ เองก็จะขายราคาถูกไม่ได้ อืมมันต้องขายแพงๆแค่นี้ก็จ้ะก็เอามาเพื่อพี่น้องสนใจเด้อ เกียร์น้ำมันอะไรใช้ได้หมดนะครับ ไฟตัดบอกตำแหน่งไฟเลี้ยวไฟสัญญาณ ใช้ได้ครบทุกอย่างครับสตาร์ทมือนิ่มๆ ครับเครื่องเงียบครับเครื่องเงียบเครื่องเงียบเครื่องดี บิดปล่อยคลัตช์จักหน่อยนึงก็ปื๊ด ลอยครับลอย <laughs> หมายถึงว่าเราให้ฟังว่าคลัตช์มันดีครับเครื่องดีคลัตช์ดี กำลังดีครับผม จ้ะ พวกระบบหัวฉีดระบบ ปั๊มติ๊กก็ไม่มีปัญหาเด้อจ้ะ เช็คให้หมดแล้วจ้ะพร้อมใช้อยู่ นิ่ม ตัวนี้ดับไฟได้ ต่ำ สูงอ่า หาเพื่อหาใช้งานครับผม ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง จำๆเลยจำๆเลย ครับเผื่อมีพี่น้องสนใจก็ติดต่อทัก มาได้เด้อครับ หารถใช้งานจบๆเอาไปใช้งานยาวๆใส่พ่วงข้างก็ดีครับไปล่อแม็กแล้วสตาร์ทมือด้วยให้คนเฒ่าก็ ใช้ดีครับ สตาร์ทมือ นิ่มๆแต่นิ่มๆ จ้ะเพื่อหาใช้งาน ทรงก็ทรงดีจ้ะทรงดีชุดสีใหม่ ทรงดีสีสวย เอกสารครบพร้อมโอนได้ ถ้าหาอยู่ก็ไม่ผิดหวังครับผมคันนี้ ขออยู่สองหมื่นสามเด้อจ้ะ มันเป็นตัวสตาร์ทมือ แล้วก็ต้นทุนมามันก็สูงครับปั้นไปก็ ทุนรถซื้อกับปั้นก็ประมาณรวมสองหมื่นจ้ะ ขอขอบ้างครับขอขอค่าช่างค่าทำบ้าง จ้ะแค่นั้นแหละครับผมไหวก็ทักมาชอบก็ว่ากันไปครับผม ครับขี่ดีครับผม ไปลองมาแล้วจ้ะไม่ผิดหวังจ้ะถ้าหาอยู่ เด้อครับไม่มีงวดครับ จบจบสักคัน จ้ะ ก็ ที่เหลือก็ค่อยว่ากันละจ้ะพี่น้อง อันนี้รถลูกค้าแต่เหลือโซนิก กับเวฟจ้ะเวฟหมื่นเอส เวฟร้อย ลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้ามาจอดฝากขายคืนเขาขอหมื่นหนึ่งผมขอพันหนึ่งครับผม โซนิกก็สองหมื่นจ้ะ นี่ก็เก็บใหม่ทางลำจ้ะ มีตัวน้องสนใจ พ่วงทางก็ยังอยู่เด้อจ้ะอยู่ดีมีแห้งจ้ะ แปดพันห้าครับผม เป็นตัวสตาร์ทมือเดี๋ยวสะดวก สะดวกถ้าอยู่นานก็เดี๋ยวบิ้วใหม่ครับผมบิ้วเป็นรถบ้านรถบ้านทำสตาร์ทมือ โอเคเด้อครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ เผื่อพี่น้องหาอยู่สนใจก็ว่ากันไปครับผม ช่างหนุ่มเด้อครับเอ่อ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าห้าหนึ่งเก้าสี่หกครับผม อยู่อำเภอชุมพวงโคราชเด้อครับ ครับสวัสดีครับผม